ไม่เคยปิดครับ ไม่เคยปิดเลย
เออ
ไม่เคยปิดเรื่องความรัก เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตประจำวัน การมีแฟนมีคู่มันก็เป็นเป็นธรรมชาติของวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ยครับก็ได้แบบก็หลังๆมาเห็นลงอะไรแบบเนี้ยก็ลงโซเชียลตามภาษาวัยรุ่นนะครับก็แบบ
เออ
เราไม่ได้บอกว่าเรามีแฟนหรือไม่มีแฟน คนถ้าคนเห็นเดินตามตลาดจูงมือกันนั่นแหละก็เป็นแฟนผมอะไรแบบเนี้ย
เออ
แต่ก็กลายเป็น
หรือผมโพสต์รูปลงก็ก็เป็นแฟนอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันมันเป็นธรรมดาปกติของอ่าชีวิตอ่าวัยหนุ่มของผม
เออ
ทำไมหนุ่ม
เราคิดว่าเราเป็นคนโรแมนติกไหมคะ
ไม่ครับไม่เลย ผมไม่ แต่เป็นคนน่ารักน่ารักให้เขา
เออ
น่ารักยังไงคะ
แต่สิ่ง
ก็แบบแบบที่เห็นนี่แหละครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นในไวรัลคือน่ารักมากๆเลยคอนเทนต์ที่แบบแฟนเธอทำกับเธอที่แบบเขาแต่งตัวเต็มมากเลยอ่ะแต่เธอแต่งตัวชิลชิล
นั่งจริง ๆ ผมแบบเขาเรียกอะไรนะ เราชอบใส่เสื้อผ้าเก่าๆพี่
อ่า
ใส่เสื้อผ้าเก่าๆทีนี้แบบเรา
แต่เราเก่ากว่าเขามากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ไปคนละโลกเลยออกมาถึงอีกทีเฮ้ยทำไมเธอกับเราแบบแต่งคนละโลกกันเลยอะไรแบบเนี้ยก็ฮาๆกันไปครับน่ารักดี
นัดกันไหมคะ
เขามีนัดแนะกันไหม
ครับ
เออ
คะ
ไม่มีครับไม่มี
นัดกันไหม
เออ
ไม่มีไม่มีนัด
สมมติวันนี้เราจะชวนเขาไปกินข้าว แล้วไปดูหนัง
เออ จะไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เป้าหมายคือไปดูหนังเรื่องอะไรกินข้าวกับอะไรแค่นั้นพอเลยครับ ชุดก็ไม่ได้นัดแมทหมายกัน
เคย match กันบ้างไหมคะแบบไปแบบนัดกันไปกินข้าวแล้วอุ้ยแต่งมาในธีมเดียวกันเคยไหม
มีบ้างที่เขาตามผมนะ เกงยีนเสื้อยืดอะไรแบบเนี้ยครับ
คือเขาเขาต้องตามเราแล้วเราเคยตามเขาบ้างไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ทำไมไม่ได้แบบเป็นสไตล์ส่วนตัวเราเลย
เอา มีไหมจังหวะที่
รายละเอียดส่วนตัวแบบคือผมชอบแบบแต่งตัวสบายๆเลยนะเข้าแบบง่าย ๆ แบบเสื้อยืดกางเกงยีนเสื้อยืดเสื้อยืดเก่าๆอะไรแบบเนี้ย
เออ
ที่แบบผ่านเรื่องราวมาบางทีเจ้าของเขาเข้าฝันนะเอาเสื้อคืนมามึงเอาไปทำไม
แต่ชาวเน็ตบอกว่าบางทีก็สบายเกินไป
สบายครับสบายผมผมจริง ๆ จริง ๆ ก็แบบเป็นคนชิวๆครับ ไม่ได้อยากให้แบบซีเรียสอะไรมากในการแต่งตัวเพราะว่าคนเรามันก็มากมายหลายหลากที่จะแบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยขอแค่แบบเราเป็นคนน่ารักเป็นคนเมตตาต่อสังคมในสังคมก็พอครับ
เข้าเรื่องสังคมยังไงวะ
คนคนนี้ชอบเขาตรงไหนอะ
ครับ
ชอบชอบ
เขาชอบผมเขาชอบผม
ขวัญใจเหรอ
อ๋อเขาชอบเขาชอบ
เราคือถูกจีบเหรอ เราเราโดนจีบเหรอ เราโดนจีบเหรอ
ก็จีบกันแล้วกันนั่นแหละ
เออ
โอเคได้ค่ะ
โอเค
น่ารักพอน่ารัก
ถ้าสัมภาษณ์ความรักขนาดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแต่งเลยแล้วกันนะ
พอน่ารักพอ
ยัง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 
อ่ะยอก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 ใครจะไปแต่งผมเพิ่งแบบยังไม่ถึง 30เลย
ศิลปินพูดเองนะคะ เธอก่อนตอบอะไรเธอหันไปดู
ไม่ไม่ผมยังวัยรุ่นอยู่เลยยังไม่คิดถึงเรื่องแต่งอะไรหรอกยอกยอก
อ่า